สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะทุกคนค่ะค่ะน้องอุ๋งอิงนะคะ บอกเลยว่าได้พวงมาลัยเยอะมากๆนะคะ เมื่อล่าสุดนะคะที่น้องไลฟ์สดที่อ่าผ่านเพจนะคะ ของพ่อกับแม่น้องอุ๋งอิงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีอ่าแจเสียงแจ้งเตือนเข้ามานะคะว่าให้รับนะคะ พวงมาลัยน้ำใจจากพ่อฮักสุรินทร์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้มาไล่เป็นแสนค่ะพี่น้องค่ะปังจริง ๆนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เป็นเด็กน้อยนะคะหมอลำที่มหัศจรรย์อีหลีค่ะพี่น้องคะเพราะว่าไม่ว่าจะขึ้นอยู่บนเวทีค่ะแม้กระทั่งไลฟ์สดอยู่ก็ได้พวงมาลัยเป็นแสนค่ะพี่น้องคะปังสุดๆเลยนะคะอัศจรรย์จริง ๆ ค่ะสำหรับสาวน้อยคนนี้นะคะหน้าแบแบคนนี้ค่ะสิพาพ่อโจดังพ่อโจปังนะคะคำบอกของน้องอุ๋งอิงมาแล้วค่ะพี่น้องคะปิดวงรอบนี้นะคะรอติดตามเลยค่ะว่าจะได้พวงมาลัยกี่ล้านค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่นะคะเป็นโพสต์ค่ะจากพ่อการชัยวิไลศิษฐ์นะคะ บอกว่ารอมาลัยเงินล้านเลยนะลูกนี่นะคะ ได้หลายอีหลีค่ะ แล้วก็ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ลงเหมือนกันค่ะ บอกว่าถ้าวันนั้นเก็บมาลัยแบงค์ยี่สิบพวงแรกไว้น่าจะเป็นมาลัยที่มีคุณค่าทางจิตใจสูง เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของมาลัยหมื่นมาลัยแสนมาเป็นล้านเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นโพสต์ค่ะจากพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจค่ะพี่น้องคะได้หลายอีหลีค่ะบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักทางใดเนาะค่ะ ก็มอบให้น้องอุ๋งอิงเยอะมากๆค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งค่ะน้องอุ๋งอิงไลฟ์สดค่ะ ก็ยังมีมาลัยน้ำใจทางออนไลน์เป็นแสนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยได้หลายแห้งอีหลีนะคะ ก็ยินดีค่ะกับน้องอุ๋งอิงด้วยแล้วกันนะคะกะน้องอุ๋งอิงเองนะคะ ก็ได้เว้าคือกันนะคะ ว่าเจ้าของกับบ่คิดว่าสิมาไกลปานนี้นะคะ พี่น้องคะเพราะว่าแม่ฮักนี่หลายอีหลีค่ะ พี่น้องคะขึ้นเวทีน่ะแต่ละขึ้นเวทีแต่ละงานนะคะพี่น้องคะคือได้มาลัยหลายอีหลีค่ะ เพราะว่าไม่มีงานไหนที่น้องจะไม่ได้พวงมาลัยเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นทั้งต่างประเทศเนาะค่ะหน้าเวทีนะคะบ่ว่าสิเป็นทั้งออนไลน์ค่ะน้องก็ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นี่นะคะเป็นการโพสต์ส่งงานค่ะของน้องอุ๋งอิงเมื่อล่าสุดเมื่อคืนนี้เลยนะคะ บอกว่าส่งงานวันนี้ขอบคุณที่ฮักหลาเอ็นดูหลาเด้อตั้งแต่มือแรกจนมาฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักหลาอยู่ตลอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาลามือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบคุณพ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจวงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้ลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า นี่นะคะแฮชแท็กค่ะพ่อฮักสุรินทร์ค่ะแฮชแท็กพี่ต่ายเกาหลีแฮชแท็กแม่กาญจนาแฮชแท็กแม่บุญญาพรแฮชแท็กพิกกี้แฮชแท็กพ่อเหรียญชัยแฮชแท็กแม่วันเพ็ญแฮชแท็กขอบพระคุณชุดจากแม่เจนจีราด้วยนะคะแฮชแท็กมาลัยหน้าเวทีค่ะแฮชแท็กขอบพระคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีที่มอบให้หลานและกระสิ่งของมากมายที่มอบให้หลานเด้อจ้า อีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านี่นะคะ โอ้ยเยอะจริง ๆ เลยค่ะมาลัยน้องอุ๋งอิง นับวันยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มือมือนึงนี่ได้บ่ต่ำกว่าสี่ห้าพวงแล้วก็มีแต่พวงใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องคะเยอะมากเลยนะคะสำหรับมาลัยบ้านฮักน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะตอนนี้ปังมากๆนะคะตอนนี้ก็คือยังเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของคอลลาเจนอยู่นะคะผู้ใดที่แบบว่าติดตามน้องนะคะสิเห็นน้องตัวอ่าตัวเดียวกันนะคะกับคุณนุ่นเนตรชนกเลยค่ะนั่นก็คือดำดงนะคะพี่น้องคะตัวเดียวกันเลยนะคะสำหรับคอลลาเจนนะคะตอนนี้น้องก็คือใส่ตัวนี้อยู่นะคะก็เห็นน้องบอกว่าเออผิวดีขึ้นนะคะพี่น้องคะกับปิดกลับไปติดตามเบื้องได้นะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะแล้วก็กังน้ำคลินิกนะคะพี่น้องค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กังน้ำคลินิกด้วยนะคะน้องอิงกับบอสโจนี่จับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนะคะล่าสุดเลยนะคะมีงานรับเชิญค่ะบอสโจกับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแน่นศาลปู่กุดเป่งค่ะแล้วก็แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเป็นการโพสต์จากผู้จัดการส่วนตัวค่ะของบอสโจนะคะกับเป็นโพสต์ที่แบบว่าน้องอุ๋งอิงน่ะตกใจมากๆค่ะเพราะว่าตั้งแต่เปิดประตูลงรถนะคะตั้งแต่ลงรถตู้น้องอุ๋งอิงเนี่ยบอกเลยนะคะออกปากบอกเลยค่ะพี่น้องคะว่าตกใจแฮงค่ะเพราะว่าคนเยอะมากๆค่ะบอกคิดว่าคนสิมาหลายปานนี้นะคะทั้งกล้องมือถือทั้งคนเต็มงานเลยค่ะพี่น้องคะไปติดตามกันได้นะคะงวดนี้โตไดซี่เข่าค่ะพี่น้องคะที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งนะคะกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะพี่น้องคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คนแน่นจริงๆค่ะบอสโจกับน้องอุ๋งอิงงานนี่ก็คือคนหลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยจนได้ออกปากว่าป้าดพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาหลายเท่ว่าสันว่า นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เอฟ ซี พากันชื่นชมน้ำใจนะคะของบอสโจนั่นก็คือหนุ่มโจยมนินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นป้าแท้ๆถูกไฟไหม้บ้านถึงสองบ้านถึงสองหลังค่ะคุณผู้ชมค่ะจึงหาวิธีช่วยเหลือค่ะโดยจะนำเงินทิปนะคะหน้าเวทีสาวน้อยที่แฟนๆร่วมกันให้ร่วมกันเมื่อคืนนี้ค่ะวันที่อ่าเมื่อคืนนี้ก็คือวันที่เก้านะคะถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะนำไปมอบให้กับป้านะคะกับมือเลยนะคะวันที่ยี่สิบพฤษภานี้นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ได้แวะไปดูข่าวทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็ร่วมไปทำบุญกับบอสโจแล้วก็ให้กำลังใจค่ะทางบอสโจแล้วก็ญาติบอสโจด้วยแล้วกันนะคะ นี่นะคะใจดี ใจดีใจบุญจริงๆค่ะสำหรับบอสโจค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะอัปเดตคิวงานทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่สิบพฤษภานะคะที่บ้านโพนครกค่ะตำบลโพนครกนะคะอำเภอนาตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆแวะเวียนไปได้นะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะพบกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินไอดอลโชว์ค่ะก็ตามลำเพลินเต้ยเสด็จค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะในวันที่สิบพฤษภาค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันได้เลยนะคะ นี่นะคะทางบอสโจค่ะยังได้บอกอีกนะคะกับมาลัยน้ำใจน้องอุ๋งอิงนี่คือหยุดพูดไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์อีหลีค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาลัยแต่ละคืนนี่ยอดเป็นแสนก็มีนะคะนี่นะคะเมื่อคืนนี้ค่ะล่าสุดเลยนะคะหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จค่ะได้ออกมาโพสต์ค่ะบอกว่ามาลัยแบ้น้อยแตกแสนอีกแล้วคืนนี้สุดปัง ขอบคุณพ่อฮักสุรินทร์หลายๆด้วยครับที่เอ็นดูอีหลานี่นะคะ พี่น้องคะโอ้ยยินดีกับน้องอุ๋งอิงจริง ๆ ค่ะ มาลัยนะคะ บอกเลยว่าปิดวิกนี่ปิดฤดูกาลนี่ค่ะ พี่น้องคะบอกเลยว่าต้องมีแตกเป็นล้านค่ะพี่น้อง ติดตามดูกันได้เลยนะคะเข้ามาลุ้นกันว่าสิได้ยอดหยุดที่เท่าใดค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ น้องบอกว่าได้พวงมาลัยค่ะ จากพ่อฮักสุรินทร์เนี่ยก็คือน้องไลฟ์สดผ่านเพจนะคะ ของพ่อกับแม่น้องอุ๋งอิงเนาะค่ะ แล้วก็ทางแม่น้องอุ๋งอิงนะคะ ก็ได้แบบว่าว่ารับพวงมาลัยจากพ่อฮักสุรินทร์แน่นะคะ ก็คือโอนมาเป็นแสนเลยนะคะแล้วก็ได้พวงมาลัยของมาในอ่าตอนขึ้นเวทีเนาะคะพี่น้องคะเป็นแสนเลยค่ะคุณผู้ชมคะเยอะมากๆนะคะก็ยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิงด้วยแล้วกันค่ะ นี่นะคะ ก็มีแฟนคลับค่ะมาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ยินดีกับน้องเยอะแยะมากมายเลยค่ะ บอกว่าเมื่อคืนนี้หน้าเวทีจ้าเจอน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นภาพนะคะที่น้องอุ๋งอิงได้รับพวงมาลัยจากพ่อฮักสุรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ บอกว่าดีใจกับนางเอกน้อยสุดยอดจริง ๆ ปังมากเลยลูกดีใจด้วยจ้า สุดยอดต้องพัฒนสุดยอดน้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดและไม่เคยลืมเลย นี่คือจุดที่มีแต่คนรักคนคนเมตตาอีหล่าน้อยนะคะ ดีใจน้ำอีหล่าเด้มันมาเด้อทุกมือทุกเว้นไปนี่นะคะ ปังปังจ้าซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยแบ่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ยินดีนะคะ กับน้องอุ๋งอิงด้วยแล้วกันค่ะ ขอให้ปังๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ น้องอุ๋งอิงจ๋า ส่วนมื้อนี้นะคะ ทางอีสานออนทัวร์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ทาง Channel YouTube อีสานออนทัวร์ด้วยแล้วกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ